สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Force Podcast นะครับ ก็เป็น podcast ให้ความรู้เนาะ โอเค ทีนี้เอ่อวันนี้เราคุยกันเรื่องอาหารนะครับ อาหารเนี่ยที่เราทานกันในชีวิตประจำวันนี่แหละนะครับ ในหัวข้อที่ชื่อว่า อย่าพึ่งทานอาหารถ้ายังไม่ฟังคลิปนี้นะครับ มันจะเป็นที่มาที่ไปอย่างไรลองมาฟังด้วยกันนะครับ เรื่องของอาหารเนี่ยจริงๆพวกเราทุกคนเนี่ยก็ทานกันอยู่อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าทานกันอยู่ทุกวันเนี่ยแหละ แต่ว่าจริงๆแล้วว่ามันคือการที่บางครั้งเราหลงลืมนะครับ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้จักอาหารที่เราทานเหลือเกินนะครับ แล้วเราก็มีความมั่นใจว่าอาหารที่เราทานเนี่ยนะครับ ทานแล้วก็จะช่วยทำให้เราอยู่ได้หรือบางครั้งเนี่ยเราก็หลงลืมไปนะครับว่าอาหารที่เราทานเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้จักมันเลยนะครับ ไม่รู้จักยังไงนะครับ คือเราไม่รู้ว่าต้นทางของวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปนะครับ มันเป็นอย่างไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อสัตว์ที่เราทาน ผักที่เราทาน หรือแป้งที่เราทานนะครับ ต้นทางจริงๆเนี่ยเขา มีกระบวนการอย่างไรจึงนำมาให้เราทานนะครับ ตรงนี้เราไม่รู้เลยเนาะ อาจจะมีเคมีมาเกี่ยว อาจจะถูกเลี้ยง หรืออาจจะถูกในเรื่องของการตัดต่อพันธุกรรมต่างๆนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับทำให้ เราก็จะกลับมานึกถึงว่าเฮ้ยอาหารจริงๆแล้วว่าที่เราทานกันนะครับ ก็คงจะหนีไม่พ้นอาหารนอกบ้านกับอาหารในบ้านนะครับ ถ้าพูดถึงอาหารในบ้านเนี่ยโอเคเราก็ยังสามารถที่จะควบคุมที่มาที่ไปของอาหารได้ระดับหนึ่งนะครับ รวมถึงยังสามารถป้องกันในเรื่องของการใส่สารปรุงแต่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผงชูรส หรือว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งสารที่มากับอาหารนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นอาหารแช่แข็งอันนี้คนละกรณีกันนะครับ เพราะว่าอาหารแช่แข็งก็จะมีสารต่างๆเนาะ เราสามารถที่จะพลิกกล่องด้านหลังดูได้ หรือถ้าหากว่าเราทานอาหารนอกบ้านนะครับ การทานอาหารนอกบ้านเนี่ยก็เรียกว่าเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัววัตถุดิบได้เลยเนาะ เต็มที่ก็อาจจะบอกเขาได้ว่าอ่ะอันนี้ไม่ใส่ผงชูรสนะอะไรเงี้ยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าอาหารทั้งหมดที่เราทานในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ มันจะมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงก็คืออาหารทั้งหมดนะครับ มันก็มีความที่จะสอดคล้องหรือเหมาะกับคนคนนั้นนะครับ บางอย่างเนี่ยนะครับ ทานไปเนี่ยอาจจะไม่ได้ให้ผลดีกับร่างกายนะครับ บางอย่างเนี่ยในตอนที่ไม่มีอาการหรือไม่มีโรคอะไรก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะทานได้ แต่บางอย่างเนี่ยนะครับ เป็นอาหารที่ลักษณะที่เขาเรียกว่าอาหารแสลงนะครับ ก็คือเมื่อมีอาการแล้วเนี่ยนะ ก็ไม่ควรที่จะทานอาหารกลุ่มนั้นนะครับ เราสามารถสังเกตได้ครับ ตัวอย่างเช่นสมมุติว่า บางคนเนี่ยทานอาหารบางจำพวกแล้วก็จะเกิดผื่นคันตลอดนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยทานอาหารหรืออาจจะเป็นลักษณะของชากาแฟอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้นอนไม่หลับตลอดนะครับ ซึ่งทั้งหมดตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่าถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ หลังจากนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ลองพิจารณาอาหารที่เรารับประทานในแต่ละวันดูนะครับ ว่าอาหารที่เราทานในแต่ละวันเนี่ยนะครับ สามารถที่จะดูแล้วว่ามีพิษมีภัยมากน้อยขนาดไหน เพื่อที่เราจะได้นำมาใช้นะครับ พิจารณาแล้วก็หาอาหารที่ดีเข้าสู่ตัวเองนะครับ วันนี้พอดแคสต์ของเราก็ถือว่าต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ